ทุกคนเห็นไหม อันนั้นคือซอมบี้ นางไปฉี่ไปขี้หน้าบ้านมาวิน <laughs> โอ้ยซอมบี้ นางจะ <laughs> หน้าบ้านตัวเองเขาไม่ฉี่นะเอ้ยไม่ฉี่นะ เขาไปฉี่โน่นหน้าบ้านมาวินนั่นมันบอกว่า นี่แหละ สมแล้วแหละ เพราะว่า <laughs> มาวินมันมากินข้าวฟรีตลอดไง ซอมบี้เขาก็เลยไปนั่งถ่ายนั่งฉี่ที่บ้านนั่น ซอมบี้เข้าไปแล้ว มันเข้าไปเฮ้ยมาวินมันไปไหน นี่คือแถวโซนหน้าบ้านมาวินเนี่ย ซอมบี้เขาไปดูว่าอะไรยังไง ไปเดินเล่นด้วยครับทุกคน ไปเดินเล่นเสร็จแล้วก็นางก็ไปฉี่หน้าบ้านมาวิน ฮามากๆเลย ตอนแรกผมก็แปลกใจนะว่าซอมบี้มันไปฉี่ไปเยี่ยวที่ไหนนั่น มันไปฉี่หน้าบ้านเขานู่นเนี่ย มันไปฉี่แบบ คือมันแก้เผ็ดกันในทุกคน คือมาวินน่ะ เวลามาบ้านผมใช่ไหม มันพยายามจะมาฉี่ที่ผมดุวันนั้นน่ะ หลายรอบแล้ว ซอมบี้เขาสังเกตเห็นนะ ซอมบี้เขาเลยแก้เผ็ด โน่นน่ะไปฉี่ ไม่รู้ถ่ายหรือเปล่านะ เห็นฉี่สองครั้งแล้ว ไปฉี่หน้าบ้านมาวิน นางยังไม่กลับ นางยังไม่กลับ นี่ นางเดินเล่นอยู่ คืออากาศมันเย็นเนี่ยทุกคน นางไม่ร้อน นางก็ไปเดินเล่น เหมือนที่ผมเคยบอกทุกคนน่ะ นางเบื่อ ถ้านางอยู่บ้านนานๆ นางจะเบื่อ บางทีนางก็ไปเดิน2รอบ แล้วแต่อารมณ์นาง บางทีก็3รอบ แล้วก็กลับ เราก็ต้องคอยดูว่านางกลับตอนไหน แต่ตอนนี้นางยัง หลั่นล้าอยู่ เอาละ เอาละ ป้าของ นั่นคือป้าของมาวินนะที่เดินเข้าไปอ่ะ เอา ไอ้มาวินกับอีแดง ทุกคน ไอ้ซอมบี้มันนิ่งเว้ย มาวินเธอ เมื่อกี้เห็นไหม มาวินกับอีแดงวิ่งออกมา ไอ้ซอมบี้มองทำเป็นนิ่ง ซอมบี้ มันบังเสาไฟฟ้าเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู ดูทางนี้ เห็นไหมทุกคน ตอนนี้มันปรับความเข้าใจอะไรกันหรือเปล่าไม่รู้ อันนั้นคืออีแดงนะ แล้วก็มาวิน และซอมบี้ โอ้ยมันยืนเข้มกันอยู่อะ ลูกขยะมา ทุกคน นั่น ยืนเข้ม ยืนเข้ม ซอมบี้ ซอมบี้เดินมาแล้ว มันสงสัยมันโดนอีแดงว่าอะไรเปล่ารู้ ข้ามไปถิ่นมันนะ ไอ้มาวินนี่มึงไม่ช่วยซอมบี้เลย ซอมบี้เดินมาแล้วทุกคน นั่นอีแดงนั่นเห็นไหมทุกคนเห็นอีแดงไหม ซอมบี้เดินมาแล้วซอมบี้ไม่สน ทำไมซอมบี้บอกทำไม ไม่ได้เป็นที่ของใครฉันจะเดินมา ฉันจะไปเดินไหนก็ได้เรื่องของฉัน อีแดงเข้าบ้านแล้วอีแดงบอกว่า ซอมบี้ เธอชักจะลุกล้ำนั่นทุกคน เห็นซอมบี้ไหม อีซอมบี้มันนั่ง ถ่ายนั่งฉี่ในฝั่งโน้น ทุกคน ซอมบี้กลับมาแล้วทุกคน กลับมาแล้วผมก็ต้องลงไปเหมือนเดิม ช็อตเดิมๆ แต่ต้องบอกนางก่อนว่าอย่าเพิ่งปีนประตู ซอมบี้ อย่าลงไป ไม่ต้องปีนนะ นี่ นางมาแล้ว รองเท้ากัน คือวันนี้ฝนแบบ คือตกไปปล่อยๆทุกคนอากาศมันเย็นมาก วันนี้ผมว่าจะไปไปรษณีย์อยู่ไปส่งของ จ้ะ เร็วๆฝนตกลูกเข้ามา จ้ะลูกไปไหน ลูกไปไหนมา มากอดกันกอดกันมากอดกันกอดกันกอดกัน กอดกันเอาอีกแล้วซอมบี้เรากอดกันมากไม่ได้เราจะสวีทกันมากไม่ได้ป้าอยู่กำลังเพ่งเล็งเราอยู่ เนาะเพ่งเล็งหนูอยู่หาว่าหนูอะซีเกิน ไปเข้ามาเข้ามา ฝนตกเข้ามาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆฝนตกแล้วยังไปตากฝนอยู่มาเร็วๆมาเร็วๆซอมบี้กินอาหารเม็ดเพราะว่าพวกลูกชิ้นพวกอะไรหมดยังไม่ได้ซื้อเลย ไม่รู้เช้า เช้าอยู่นางจะกินไหม นะเป็นไงคุณหนู ซอมบี้แล้วหนูไปไหนมา ฮะไปเดินเล่นที่ไหนมา ฮะ ไปเดินเล่นที่ไหนมา เอ๊ะทำหน้าเหมือนเซ็งๆอะไรนี่คือไปเดินเล่นปกติหนูเวลาหนูไปเดินเล่นมาหนูเข้าบ้านหนูก็จะสดใสไหมเหรอ ไปมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า ฮะไปมีเรื่องอะไรกับใครป่ะ บอกพ่อมา บอกพ่อมาเดี๋ยวพ่อจะไป จัดการ ซอมบี้ อีเสียงนกมันอยู่ไหนวะ ดังเกินไปแล้วเนาะ โอ้ทุกคน ผมอะ รู้นะว่าซอมบี้อะมันมีปัญหากับไอ้มาวินกับไอ้แดงมา แล้ว <laughs> โอ้ โอ้มาโอ้ดูดินางมาจับมือผมเข้าใจนางไง นางแบบ ดูนางดูสายตานางดิ นางแบบว่าน้อยใจมาวินอะมาวินแบบ ไม่ช่วยอะไรเลยมาวินอะไอ้ห่า มันอะ แต่ก็เข้าใจมาวินนะมาวินเขาเป็นหนุ่มหล่อไงเขาบอกว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองตัว <laughs> แต่มาวินเขาอยู่ฝั่งโน้นเขาก็ต้องเกรงใจแดงมันไงทุกคนเข้าใจไหม ซอมบี้ก็เลยแบบ มาวินเลยไม่ค่อยความสนใจ ซอมบี้เขาเลยเดินสะบัดตูดกลับมา <laughs> มาซบอกคุณพ่อ <laughs> โอ้ซอมบี้ ซอมบี้ของคุณพ่อ <laughs> หนูอย่าได้แคร์เลยนะเดี๋ยวตอนเย็นมันมานะมาวินเดี๋ยวพ่อจะ สอบสวนมันเอง ว่าเป็นยังไงมาทำร้ายจิตใจหนูซอมบี้ได้ยังไง ตอนนี้หนูซอมบี้ hurt มีหลายเรื่องด้วยทั้งเรื่องป้ายู <laughs> ทั้งเรื่องมาวิน ป้ายูอ่ะ ไม่รู้เขา ไอ อะไรนะ เขาหมั่นไส้เรื่องที่เรากอดกันหรือว่าพ่อใส่กางเกงขาสั้นแต่ทุกคน กางเกงขาสั้นก็ไม่ได้เหรอ มันเวอร์เกินไป <laughs> ว่ะนี่มัน sensitive กันเกินไปว่ะ ผมเห็นช่องอื่นๆโอ้โหอะไรบูมๆกันยังไม่นี้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีภาพผม อยู่ในคลิปด้วยผมก็จะเปลี่ยนกางเกงใส่กางเกงยาวขึ้นดีกว่าเนาะผมเข้าใจงั้นนะ มันก็แปลกแต่มันก็มีทั้ง ข้อดีข้อเสียนะคือแบบว่า เขาคงตั้งกฎแล้วก็เหมือน ไอ้ตั้งค่าใน robot อะหุ่นยนต์อะว่าถ้าเห็นขาอะไรหน่อยนี่คือต้องเซ็นเซอร์นะ โอ้ยอยากจะขำเป็นภาษาอะไรดีวะ พ่อมีเรื่องจะบอกหนูอะพ่อว่าจะบอกหนูเมื่อเช้าแต่พอดีเห็นหนูออกไปเดินเล่นไง เมื่อคืนเนี้ย ที่พ่อลงมาที่พ่อไปตรงโน้นน่ะไปกองน้ำ พ่อเห็นลุงโทนี่กลับมาแล้วเว้ย ลุงโทนี่กลับมาปีนกำแพงมาแบบหน้าซึมๆนะ พ่อก็ถามว่า เอ้าลุงกลับมาแล้วเหรอเป็นไงมั่ง แกไม่ตอบว่ะ แกไม่พูดอะไรอ่ะ แล้วเดินดุมๆๆลงมาอยู่ในตรงป่าตรงโน้นอ่ะ พ่อว่านะ แกต้องงอนเรื่องที่พ่อแบบไปดุแกเรื่องที่เขาพาเพื่อนเขามา ซอมบี้บอกว่า ไหนลุงโทนี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวหนูจะไป คุยกับแกไม่ต้องหรอกซอมบี้ ป่านนี้แกก็คงนอนแล้วมั้งลุงโทนี่อ่ะ เดี๋ยวพ่อสักพักเขาก็คงดีแหละ ตอนนี้เขาคงแบบงอนพ่ออยู่แล้ว ก็ทุกคนจะไม่ให้ผมว่าได้ไงเขาวันนั้นน่ะหลังจากวันนั้นน่ะเขาก็พาเพื่อนเขามาโอ้ยเป็น10 กว่าตัว ผมก็เลยเนี่ยนะซอมบี้ไปแล้วเว้ย ซอมบี้ไปน่าจะไปเคลียร์กับลุงโทนี่แน่เลยอะ คือซอมบี้เขา ใครจะมาอะไรกับพ่อไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเขามาผมจะสอบถามเดี๋ยวเขาคุยอะไรกัน เขามาแล้วทุกคน ซอมบี้ ยังไง พ่อ หนูไปว่าลุงโทนี่ให้ ว่าทำไมพ่อทักอะไรไม่ตอบ โอ้ยหนูอย่าไปว่าเขาเลยลุงโทนี่เขาแก่แล้วอย่าไปว่าเขาเลย เขามาหาเขากลับมาก็ดีแล้ว นึกภาพไหม คือ เมื่อคืนเขากลับมาผมก็ไม่ได้ผมทักเขาตั้งนานแล้วเขาไม่ตอบเขาไม่คุยกับผมอะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาคงนอนแล้วซอมบี้ แล้วหนูไปหาลุงโทนี่แล้วเขาว่าไง ก็หนูก็ไปว่าเขาแต่เขาไม่ได้ตอบหนูเขานอนอยู่ <laughs> ก็ช่างเขาเดี๋ยว ก็เดี๋ยว ไอ้สายๆค่อยหาอะไรไปให้เขากินก็ได้สงสารเขาเหมือนกันลุงโทนี่เขามาตัวเดียวทุกคน ก็มาจะมาอยู่เยอะแยะอยู่ได้ไงทุกคนก็เหมือนเพื่อนเพื่อนบอกอะบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะ มาจัดการพวกไอ้ดอกไม้ใบหญ้าผมอะ ผมก็เอาคำที่ FC บอกอะไปว่าเขาแล้วก็ไปไล่เขาแบบ คือไล่เพื่อนเขาไม่ใช่ไล่ตัวเขาหรอก